สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง Jaomona เช่นเคยนะครับ วันนี้พี่โมจะมาสุ่ม skin อัพเลเวลเจ็ดนะครับผมที่พี่โมยังไม่ได้สุ่มนะครับผม โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะ กล่องสุ่ม ไอ ดี หมวก F งบ เก้าสิบเก้า บาท ซื้อแล้วได้ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กล่องแรกได้ หกสิบแปด เพชร กล่องต่อไปได้นี่แล้วทุกคนมีหมวก F จริงๆ โอกาสออก ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สะสมครบ สี่สิบเก้า ครั้ง การันตีหมวก F เลย ร้านรับเติมเพชรด้วยใช้เพียง ยู ไอ ดี มีรหัสขายราคาถูก สนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย Nooker-zone จดทะเบียนการค้าแล้ว ก็จะเป็นกิจกรรม skin เลเวลเจ็ดตัวนี้นะครับทุกคนที่พี่โมจะมา สุ่มในวันนี้นะครับผม คลิปนี้ก็อาจจะเร็วหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่า พี่โมติดธุระนะครับทุกคนก็เลยทำคลิปนานไม่ค่อยได้นะครับผม โอเคเรามาสุ่มกันรัวๆเลยนะครับทุกคน skin หนึ่งจะตกอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับทุกคน หนึ่งร้อย ครั้งนะครับผมจะการันตีหนึ่งกระบอกเนาะ พี่โมจะกดจนกว่ามันจะได้นะครับทุกคน คลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่โมกันด้วยนะครับผม อื้อหือ โทเค็น โทเค็น F ไม่ค่อยออกเลยอะ ไปทุกคนพี่โมจะมากดทีละรอบนะครับผม เพราะว่าอีกหกรอบพี่โมก็จะได้ หนึ่ง skin แล้วนะครับทุกคน ครบหนึ่งร้อยครั้งนะครับผม รอบสุดท้ายแล้วครับทุกคน จะได้ skin อะไร เอ็ม โฟร์ ครับ โอเคครับทุกคนก็ยังถือว่าโชคดีนะครับผมที่พี่โมยังได้ skin ที่พี่โมยังไม่มีเนาะ โอเคนะผมก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผม เดี๋ยวพี่โมจะไปอัพให้ดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าพี่โมจะอัพได้ถึง เลเวลไหนเนาะ อืม ขออนุญาตหาแป๊บนึงนะครับ เจอแล้ว โอเค โอเคครับ อัพเลเวลสองไปเลยครับ โอเค เลเวลสามครับ เลเวลสี่ครับผม ได้ถึงเลเวลห้าเลยทุกคน อัพขึ้นเลเวลห้าดีไหม ไปทุกคนเอาเลเวลห้าไปเลยเนาะ โอเค ต่อไปก็เลเวลหกแล้วครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่โมกันด้วยนะครับ เวลาพี่โมลงคลิปหน้ามันจะได้แจ้งเตือนทุกคนเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้เนาะ ห้าทางเลเวลเจ็ดก็ตามนี้นะครับผม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่โมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ